สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปู่ช่างต้นทาทาชนบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะลูกค้าแจ้งอาการเกียร์คันเกียร์ว่างนะแล้วก็เครื่องมีเสียงดังแปลก,กๆนะลูกค้าเคยเปิดฝามาแล้วทีหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะ,ะเดี๋ยวเบื้องต้นนะเรามาสตาร์ทเครื่องฟังดูก่อนทันเกียร์นี้เปลี่ยนใส่บูทคันเกียร์มนะันเพื่อให้ใส่สลักคันเกียรนะ์เพื่อให้เกียร์เข้าได้นะ มาสตาร์ทเครื่องกันดูก่อนเครื่องติดนะฮะเครื่องติดง่ายแต่ฟังเสียงเครื่องดีๆนะครับดังเกาๆแปลกๆเหมือนน้ำมันไม่ขึ้นมาโอเคตามนี้นะฝาถูลูกค,ค้าเปลี่ยนมาแล้วนะ,ะเป็นฝาตัวใหม่แล้วนะ มานี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอันนี้เป็นอะไรนะอเบื้องต้นเดี๋ยวเปิดฝาข้อบาวเช็คดูนะว่าว่าไฮดรอลิกเสียกี่ตัวนะก็เนี่ยปั๊เขาไม่ได้ใส่มาเซนเซอร์วัตถุภูมิอ่าเดี๋ยวมาดูแพ้นะอ่ามาดูกันนะก็คือสายพานเทมิ่งนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ของแท้ปั๊มนงปั๊มน้ำลูกรออของเก่าอันนี้ปั๊มน้ำตัวสําคัญเลยมาดูนะตัวดันโตหัก ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนโตวาลไฮดริกเนี่ยนิ่มแปดเลยเนี่ยวาลไฮดริกเปลียหมดเลยนะอ่านี่เปิดฝามาแล้วนะสรุปเลยฝาโกงนะฮะฝาโกงน้ำเข้าอ่าแล้วก็น้ำมันไม่ขึ้นมาเลี้ยงนะเนี่ยคือรูกป,ปืนเนี่ยดูตายเลยรูนี้นะฮะทำฝาใหม่ฮนะปานฝาแส่พานก็จะขาดแล้วเปลี่ยนนะ ตามนี้โมลูสูปเปียกอันนี้น้ำมันมันลงมันลงมาที่ฝาตุกหรือเปล่าไม่ไม่ไม่น้ำมันยังไม่ลงเลยไม่ถึงเนี่ยเปียกๆเช็คตัดนี้นอาสรุปแล้วส่งฝาไปซ่อมนะก็คือทวาวาลนั่นเองเปลี่ยนตีนหลอดเปล่าเช็คฝาใหม่นะปาดฝา,าวาลไฮดรอลิกเดี๋ยวลองวัดดวงดูก่อนนะว่าเสียไม่เสียนะโอเคอ่าันี้ฝาสูบได้มาแล้วนะก็คือ มีปาดหน้านะครับใส่หน้าฝาสูบแล้วก็เอาลูกปืนกักน้ํามันออกนะก็เปลี่ยนซีลหลอดวาลวนะฮะตามนี้เลยเปลี่ยนซีลหลอดวาลวแล้วก็บดวาลวใหม่อ่ามีปั๊มน้ําโซ่อันนี้โชค๊คนดนโซ่นะฮะอันนี้จะคู่กันประกนนฝาสูบชุดวาลวไฮดรอลิกนะฮะทั้งหมดสิบหกตัวน้ำมันเครื่องส่กองน้ำยาหล่อเย็นนะสายพานเทมิง ลูกหลอดกูตั้งกูตามหัวเทียนนะตามนี้นะเดี๋ยวประกอบใส่แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะอ่ะอันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยนะว่าไฮเดรลิกสิบหกตัวนะโช๊กดันโซสายพานชุดเทมมินเปลี่ยนใหม่ก็จะมีคอยสูบสีหนึ่งตัวนะที่แปลงมา หลังประกอบฝาเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องฟังดูกันนะโอเคมาดูนะ้ำในน้ำยายังไม่ได้ใส่ฮนะเดี๋ยวจะใส่อีกทีนึงฮนะเดี๋ยวเราวิ่งเทสก่อนอันนี้ติดเครื่องรันดูก่อนนะฮะเครื่องเดินนิ่งไม่มีเสียงดังนะ เครื่องเดินนิ่งไม่มีเสียงดังเลยโอเคก็เปลี่ยนฝาหม้อน้ําด้วยเดี๋ยวไปลองขับวิ่งเทสกันดูนะ,ะมาดูโค้ดในกล่องนะเต็มเลยไม่เคยลบเลยนะเนี่ยไม่เคยเสียบเลยเต็มหน้ากระดานนะอะเดี๋ยวลบโค้ดก่อนอก็จะมีโค้ดค้าง ประมาณนี้นะเอาไม่ออกอ่ะมาทดสอบวิ่งดูกันนะฮะอัะตราการเร่งดีนะโอเคความร้อนคงที่อยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะตอนนี้อ่าสำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอ่าอาการเบื้องต้นคือฝาสูบมีปัญหานะฮะ ฝาสูบมีฮะมีปัญหาทํามาแล้วไม่จบนะคะคือน้ำมันไม่ขึ้นมาเลี้ยงฝาสูบนั่นเองนะอันนี้ปาดฝาแล้วก็บดวาลเจยบาทเจอว,ว,วาลใหม่นะฮะก้วยไฟมาเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องฟังดูกันนะฮะอ่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ มาดูเครื่องหน้าตาตัวนี้ก็จะเป็นตัวทาทาตัว A 3 4สะตัวแรกนะตัวเก่านั่นเองจอดเก็บงานให้เรียบร้อยนะอันนี้จอดไว้นานนะเพิ่งเอามาปลุกนะอันนี้ปลุกตตื่นเรียบร้อยสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับปู่ช่างต้นทาทาชนบุรีนะ0 8 0 2 2 2 2 0 0 2นะ านึกถึงชังต้นทาทาชนบุรีซื้อขายซ่อมจบที่เดียว